นี่น้องชาย ชูทรัพย์วันนี้เราเจอกับโอ้โหจริงๆเราเจอต้องเจอกับตีใหญ่ไหมเหรอเขาตลับคู่นะเป็นไงแล้วน้ำหนักยังไงมันมันปล่อยปล่อยมาชกหรือหรือยังไง ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสี่เหรอหรือเรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ก็มาผ่าน
เราซ้อมอยู่ไหนเราเนี่ย ซ้อมที่บ้านเหรอ เราเป็นมวยมวยเข่าหรือมวยอะไร
เป็นทีม
เห็นไหมรักชุมพรสไตล์ไง
ไปซ้ายกับซ้าย
ความสูงความยาวนี่น่าจะไม่เราเขาน่าจะลอยกว่าไหม เราสูงเท่าไหร่อะ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้า
ชกมารวมๆกี่ร้อยแล้วมวยเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าไฟ
ร้อยกว่าไฟต์นะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
แพ้ อาจจะตามชุมพรชนะเพชรแสงคมชนะเพชรกองฟาง
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สารคาม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ครับคู่เอก
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผมอ่า
สวัสดีครับ รักชุมพรทัศยศักดิ์ครับ
วันนี้มาเสียบใครแทนตีใหญ่นะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่พิกัด
ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ครับ
เป็นไงใหญ่ไหม
ปล่อยมา
ปล่อยๆมาชกกันนะเคยเจอเขาไหมดูทำนี่
โอเคครับ
ไม่เคยเห็นไหมเขาสไตล์ยังไงมวย
ก็ได้หมดครับฝีมือ
ของเรานี่ประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือนะสูงเท่าไหร่สูง
ร้อยหกสิบสามครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่น้ำหนักตรงนี้
ก็ประมาณห้าเจ็ดห้าแปดครับ
ชกมวยมานี่ร้อยกว่าแน่นอนนะนะ
เจ็ดสิบกว่าครั้ง
เจ็ดสิบกว่าไฟต์นะสามไฟต์หลังชนะกี่ครั้ง
<laughs> จำไม่ได้ครับ <laughs> ชนะเพชรแสงคมอ่ะ
เอาล่าสุดไปล่าสุดเอาล่าสุด ที่
ที่ช่องสามครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าวันนี้ปล่อยๆมาชกกันนะอ่ะเราคนจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากพี่น้องชาวชุมพรด้วยวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม